ครับพี่น้องครับเนาะเมื่อนี้มากับพญายครูแก่แลอีสานครับ เมื่อนี้เป็นวันคริสต์มาสนะครับ ในทีมคณะ ของพญายครูแก่ เขามาร่วมงานคริสต์มาสนะครับ วันนี้มาอยู่ที่คริสตจักรเมืองบุรีรัมย์นะครับเนาะมาเป็นทีมงาน นะครับโดยมาจากทางร้อยเอ็ดนะครับเนาะเดินรถทัวร์หนึ่งคัน นะครับในกำลังเขามานะครับแต่งชุด มีเจ้าภาพไง
ใส่ไอ้จิมมี่เด้สู จิมมี่ จิมมี่มันไปใส่ จิมมี่ไม่เพื่อนแปลงเลย เอาเพื่อแปลง เออแม่ ใส่แดงนะ โอ้ย
ทีมงานนะครับเนาะกำลังมาหอดถึง
จำ
ครับผมเพื่อนที่ตีสี่ตีสามผมเนาะ คริสตจักรบุรีรัมย์นะครับคริสตจักร ครับสวัสดีครับผม
เชิญทางโน้นได้นะครับลงชื่อ
จากเลยครับ
สักครู่เลยค่ะแป๊บนึง VIP เป็นแขกพิเศษ
ต้องมาเป็นแล้ว แล้วเขาก็วัดโบสถ์ เขาต้องโบสถ์คริสตจักรบุรีรัมย์ ขอโทษ
โอเคขอบคุณค่ะเดินประตูด้านนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าด้านนี้คนหลายสแกนมาท่าน
ครับผม นี่แหละครับเขามาฮอดที่แล้วครับ
ที่ถอดรองเท้าอยู่ทางนี้ค่ะน้องเคสค่ะที่ไปเลยลูก
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งกิจกรรมข้างในนะครับเนาะดูกิจกรรมตามห้องเมืองนะครับกิจกรรม ศาสนานะครับ
อาจารย์คะเชิญด้านนู้นก็ได้
เอามานั่นนะครับเด้อมาสแกนแล้วกัน นะครับมาสแกน มาลงนั่นด้วยกันนะครับคนที่เข้าไป เอาข้างในนะครับ วัดเลย
มาค่ะไม่เป็นไรค่ะ 36.4ค่ะอันนี้วัดหรือยังคะ
ยังครับ
36.3ค่ะ เอาไปนั่งก็ได้เดี๋ยวเขียนเดี๋ยวลงไป อ่านให้ดู
ครับ
แอลกอฮอล์ยังอยู่ไหม แอลกอฮอล์ยังอยู่ไหมครับ เหลือเยอะอยู่
ขอบคุณครับ
เรียบเดียวหน่อยมาถ่ายรูป
ไปสิท้ายให้
เวลาเขาคนนั้นนี่เขาให้กินทุกตัว
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เห็นหมดจ้าหนึ่งสองยิ้มจ้า หนึ่งสอง เปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่า mini heart เนี่ย mini heart หนึ่งสอง โอเค
เอาต่อไปเขาจะไปบนนะครับเรื่องบ้านเขาไปห้องนะครับ เอาถ้ารวมกันเราจะเข้าไปห้องนะครับ
ส่วนที่เขาเอาออก เอาของสองตัว ก็ใช้เป็นนาฬิกาหนึ่งก็ใช้สองใช้คนนี้สามตัว โอเค เขาจะของไว้เลยว่า
เพื่อ
พี่แต้มไอ้ไมค์อีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้ใช้เป็นยูโรเทคตัวเดิมตัวไหนลองเปิดสวิตช์ดูครับ ลองเปิดสวิตช์ดิ ลองเปิดสวิตช์ลองพูดดูครับ ตัวไหนเปิดแล้วใช่ไหม ขึ้นสัญญาณขึ้น
นี่เป็นคำอธิษฐานของเราทุกคน
นี่เป็นคำอ้อนวอนจากหัวใจ
ให้พระวิญญาณเทเข้ามา
เปิดตาใจเราทุกคน
ในอัศจรรย์ของพระองค์
เกิดในพวกเรา
นี่เป็นคำอธิษฐานของเราทุกคนของเราทุกคน นี่เป็นคำอ้อนวอนจากหัวใจ ให้พระวิญญาณเทเข้ามา เปิดตาใจเราทุกคน ในอัศจรรย์ของพระองค์ เกิดในพวกเรา โปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้คนไทยให้มีความหวังโปรดเปิดดวงตาและหัวใจ ให้คนไทยเห็นความสว่างโปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้เป็นจริงตามน้ำพระทัย ให้พระพรอภัยให้ถึงคนไทยทุกคน โปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้คนไทยให้มีความหวังโปรดเปิดดวงตาและหัวใจ ให้คนไทยเห็นความสว่างโปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้เป็นจริงตามน้ำพระทัย ให้พระพรอภัยให้ถึงคนไทยทุกคน ให้พระพรอภัยให้ถึงคนไทยทุกคน ให้พระพรอภัย ให้ถึงคนไทย
ยินดีต้อนรับทีมที่มาจากหนองพอกวิทยายืนขึ้นก่อนค่ะ ยืนขึ้นค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆค่ะ ยินดีมากค่ะเพื่อนๆนั่งก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ ทุก ที่ดิฉันบอกพี่น้องบอกว่าทุกปีเราจะกลับไป ฉลองเลี้ยงรุ่นกันนี้แหละค่ะก็เป็นทีมนี้แหละค่ะเรามีแล้วก็มีกันและกันไม่เคยพูดที่ไหน แล้วก็ไม่เคยพูดให้เพื่อนฟังเลยว่าทำไมมารู้จักกับพระเจ้า ครอบครัวก็เป็นครอบครัวที่มีฐานะใช้ได้ที่อยู่หนองพอกพ่อก็รับราชการ สักประมาณป.5 พูดแล้วอยากร้องไห้ พ่อก็ลาออกจากราชการเพื่อจะไปบวชของพ่อนี่ไปบวชเป็นพระธุดงค์ หลังจากนั้นครอบครัวของเราก็เป็นครอบครัวที่ เหมือนกับครอบครัวที่มีฐานะ ครอบครัวเราก็ ลดยวบลงทันที แม่ก็เป็นแม่บ้านที่จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคหลายอย่าง ตัวเองก็พยายามที่จะเรียนแต่ว่าตัวเองก็เรียนไม่เก่ง พยายามที่จะตั้งใจเรียนก็เรียนไม่เก่ง ไปเรียนที่อาชีวะแล้วก็ไปสอบพยาบาลทหารเรือแล้วสุดท้ายก็ไปเรียนที่พาณิชยการขอนแก่น เมื่อไปเรียนที่พาณิชย์ภูมิสิทธิ์พาณิชยการขอนแก่นเนี่ยก็ไปเจอครอบครัวหนึ่งที่เป็นคริสเตียน อันครอบครัวเราก็เหมือนกับพ่อกับแม่ไม่ได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเราก็รู้สึกว่าในใจเราเนี่ยมันขาดสิ่งหนึ่งไป ก็เลยเห็นครอบครัวเขา รักกันดูแลกันดีแล้วทีนี้เขาก็จะมีอะไรเราเป็นนักเรียนต่างจังหวัดพอเราเป็นนักเรียนต่างจังหวัดเนี่ยแสงมันเข้าตา พอเราเป็นนักเรียนต่างจังหวัดเนี่ย พอเราเป็นนักเรียนต่างจังหวัดเนี่ย เราก็จะไม่มีเงินมาก บ้านหลังนี้ก็จะชวนเราไปกินข้าวบ้านหลังนี้ก็จะชวนเราไปโบสถ์บ้านหลังนี้ก็จะให้สิ่งนั้นสิ่งนี้กับเราเราก็รู้สึกว่าเรา อบอุ่นพออุ่นเสร็จแล้วเขาก็มาเล่าเรื่องพระเจ้าให้เราฟัง สมัยเรียนนั้นเพื่อนก็เป็นคริสเตียนคนหนึ่ง เราก็จะด่าเขาประจำว่า พวกพระเยซูกินข้าวกับหัวปลาทู พวกขายชาติ เราไม่อยากเล่นกับพวกคริสต์เราก็ตั้งต้นตั้งแต่วันนั้นมากับปฏิเสธเราก็ไม่อยากเล่นกับพวกคริสต์เลยเราไม่รู้หรอกว่าพวกคริสต์คืออะไรพระเยซูคืออะไรแต่เรารู้ว่าไม่ชอบก็คือตั้งกำแพงกับเพื่อนคนนี้เลยไม่เล่นเพื่อนคนนี้ก็เป็นเรียนเก่งนะตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วเขาพูดเรื่องพระเจ้า เราก็จะเดินหนีเราต่อต้าน จนวันหนึ่งเรามาฟังเรื่องของพระเจ้าเขาก็เล่าให้เราฟังมันเหมือนละคร เขาบอกว่าพระเจ้าสร้างโลกเราก็เรียนมาเราก็รู้แล้วพระเจ้าไม่ได้สร้างโลกโลกเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้ววิวัฒนาการมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ต่อสู้แล้วเขาก็บอกว่า พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์มาจากดินเราก็ถามว่ามาจากดินได้ยังไงเขาก็บอกว่าลองถูขี้ไคลดูพอถูขี้ไคลเรามันก็จะออกเป็นดิน เราสังเกตไหมเวลาเราตายเขาเอาเราไปฝังเราก็กลายเป็นดินเขาก็พยายามที่จะเราฟังเราก็ไม่ได้สนใจแต่ว่าเราทำอย่างเดียวก็คือว่าให้เราได้กินข้าวฟรี ให้เราได้อาศัย อะไรกับเขาบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วทุกวันเขาก็จะเรียกเราไปแล้วเขาก็จะพยายามเล่าเรื่องพระเจ้าให้เราฟังว่าพระเจ้าเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วเขาก็เลยบอกว่า หลังจากนั้นพระเจ้าก็สร้างผู้ชายกับผู้หญิง เนี่ยก็บอกว่าผู้ชายกับผู้หญิงเขาก็บอกว่าอาดัมกับเอวา เขาก็เลยบอกว่าเอาพูดง่ายๆปู่สังกษาย่าสังกสีนะแปลว่าเข้าใจไหม เขาก็เลยว่าพูดง่ายๆว่าปู่สังกษาย่าสังกสีก็อาดัมกับเอวาเราก็เริ่มเข้าใจเขาก็เลยเล่าความเป็นมาว่าหลังจากที่พระเจ้าสร้างมนุษย์พระเจ้าให้มนุษย์อยู่ในสวนเอเดนนี่ก็เป็นเรื่องตลกอีกนั่นแหละเป็นเรื่องนิทานเราก็ฟังไปกินของเขาฟรีไปเราก็ฟังไปกินของฟรีไปแล้วเขาก็เล่าเราก็คิดว่าเป็นนิทาน เราก็เล่าเราไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงนะในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาก็เล่าว่าอยู่ในสวนเอเดนนั้นพระเจ้าสร้างมนุษย์ให้เป็นผู้ชายกับผู้หญิงเรียกว่าปู่สังกษาย่าสังกสีอะไรอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นมนุษย์ก็ ละเมิดในสวนเอเดนแล้วมนุษย์ก็ออกพระเจ้าก็ไล่มนุษย์ออกจากสวนนั้นออกจากสวนนั้นมนุษย์ก็เขาก็มาบอกว่าซึ่งมันก็ขัดต่อความรู้สึกของเราเขาบอกว่าแป๋วเคยไหว้จอมปลวกไหมดิฉันก็บอกว่าดิฉันเคยไหว้จอมปลวกดิฉันเคยไปสอบผู้ช่วยพยาบาลที่ขอนแก่นเนี่ยเขาก็บอกว่าให้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดิฉันก็จะไปไหว้จอมปลวกเขาก็บอกว่าแป๋วรู้ไหมปลวกตัวเล็กๆมันคาบดินมามันมาทำเป็น กองเราก็ยังไปกราบไหว้แล้วเขาก็บอกกับดิฉันอีกบอกว่า ดิฉันเคยกราบไหว้สิ่งเหล่านี้เขาอธิบายอย่างชัดเจนให้เราได้เห็นภาพว่าเราเป็นคนบาปเราเป็นคนบาปยังไงแล้วเขาก็อธิบายให้เราฟังว่าเราทำบาปเราเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าหลังจากที่เราทำผิดทำบาปเนี่ยเราก็มากราบไหว้ต้นไม้ใหญ่แบบเห็นไหมต้นไม้ใหญ่เนี่ยต้นไม้ที่พระเจ้าสร้างมาเราก็ยังเอาผ้าแดงผ้าเขียวผ้าขาวไปผูกเราก็เห็นด้วยทีนี้เขาก็อธิบายไปอีกหลายๆอย่างที่แบบ เหมือนกับตัวอย่างเวลาเขาพูดเนี่ยมันเหมือนกับเขาดูถูกศาสนาเราเราก็มีศาสนาพุทธศาสนาประจำชาติอยู่แล้วก็ไม่ควรจะเอามาลบหลู่อะไรประมาณนี้นะทั้งฟังทั้งหมั่นไส้ทั้งฟังทั้งอยากต่อต้านเพราะว่าเราเกิดมาจากพ่อแม่เราก็เป็นศาสนาพุทธอยู่แล้วก็ไม่อยากต่อต้านเขาก็พยายามที่จะเอามาแล้วดิฉันก็จำได้ว่า พี่ชายคนที่สอง เขาติดกัญชาเพื่อนๆจะรู้สมบูรณ์ก็รู้พี่ชายคนนี้ก็คือเกเร พอพี่ชายเกเนี่ยแม่จะเอาพี่ชายไปบวช พอแม่เอาพี่ชายไปบวชเนี่ยตอนเย็น ตอนแม่ยังไม่เอาพี่ชายไปบวชเนี่ยแม่ก็ด่าพี่ชายบักห้าบักปอบอะไรประมาณนี้พอพี่ชายไปบวช ใส่ผ้าเหลืองแม่ก็คลานเข้าไปไหว้ลูกชาย หลังจากพี่ชายสึกแม่ก็ด่าเหมือนเดิมแม่ก็บอกว่าให้พี่ชายไปวัดไปบวช เพื่อชาติหน้าแม่จะได้เกาะชายผ้าเหลืองไปสวรรค์แม่ก็บอกวันนี้หลังจากเขาอธิบายทำให้เราย้อนหลังทีนี้พี่ชายเรา แม่พยายามที่จะเอาพี่ชายไปบวชให้แม่ได้เกาะชายผ้าเหลืองแต่ตอนเย็นพี่ชายก็ลักสูบกัญชา พี่ชายก็ลังกินขโมยกินข้าวพี่ชายก็ทำยาเสพติดเราก็ได้มานึกในใจเปรียบเทียบเขาเห็นว่า พระเจ้า กับสิ่งเหล่านี้ ใครเป็นผู้สร้างเขาก็เล่ามาเล่ามาเล่ามาให้พวกเราฟังเราก็เลยได้ตัดสินใจค่ะดิฉันก็ได้ตัดสินใจลบข้อลบล้างเขาไม่ได้เราก็ได้รู้ทันทีว่ามีผู้หนึ่งเป็นพระเจ้า สร้างเรา พระเจ้าสร้างมนุษย์มนุษย์มาก่อตั้งศาสนา หลังจากที่พระเจ้าสร้างมนุษย์มนุษย์มาก่อตั้งศาสนาจึงทำให้มีศาสนาเกิดขึ้นอย่างมากมายทั่วโลกขยายออกไปเพราะความผิดบาปของมนุษย์ยังไม่สามารถที่จะลบล้างข้อโต้แย้งเขาได้ยังก็ต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดหลังจากเป็นพระผู้ช่วยแล้วพี่น้องที่เรียนด้วยกันจะรู้ว่าดิฉันนิสัยไม่ได้เป็นอย่างนี้นิสัยเป็นคนที่ พี่น้องพบพี่น้องจะรู้ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้พอมารู้จักกับพระเจ้า เรียนก็ตัดสินใจแล้วก็ไปทำงานแล้วก็ไปเจอสามีอยู่ที่นั่นก็ได้แต่งงานกันแล้วก็ได้อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ไม่เคยได้พูดอยากจะบอกให้เพื่อนๆฟังว่าพระเจ้าของแป๋วที่รู้จักเป็นพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ ไม่ได้ปรารถนาให้ผู้ใดผู้หนึ่งอยู่ที่นี่เปลี่ยนศาสนาหรือเมาไม้หรือเมามารให้ใครมารู้จัก หรือเปลี่ยนศาสนาใครแต่รู้แต่ว่าพยายามที่จะหาข้อมาลบล้างว่าพระเจ้าไม่มีโลกนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ พระต่างๆหลายคนบอกว่าเป็นพระเจ้าแต่พระองค์เป็นพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดและพระเจ้าผู้นี้แหละสามารถที่จะไถ่เราออกจากความผิดบาปเขาก็บอกนะเรามีเคราะห์มีกรรมมีเวรโชคชะตาราศีทั้งหมดเนี่ย พระเยซูได้เอาไปที่ไม้กางเขนฉะนั้นแป๋วก็ไม่มีบาปเมื่อแป๋วไม่มีบาปแป๋วก็เลยไม่ต้องทำบุญฉะนั้นพี่เพื่อนๆจะเห็นว่าทำไมแป๋วไม่กราบไหว้สิ่งเหล่านั้นทำไมแป๋วไม่กินเหล้าทำไมแป๋วไม่กินเบียร์ทำไมแป๋วไม่กราบไหว้สิ่งเหล่านั้นเพราะว่าเมื่อก่อนแป๋วยังไม่รู้เหมือนกับ เราอยู่ในความมืดเรามืดไม่รู้ว่าเราจะไปไหนแต่พอแป๋วได้ตัดสินใจต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยรอดแป๋วก็มีแสงสว่างและแป๋วก็รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จไม่ได้บอกว่าใครนับถือเท็จใครนับถือแท้นะคะอันนี้กำลังพูดเพื่อให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเหตุผลที่แป๋วตัดสินใจต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยรอดแล้วก็นานมาแล้วที่เราไม่มีโอกาสเจอกันเวลากลับไปที่บ้านก็จะไปเจอเพื่อนเล่นด้วยกันมีความสุขมากฉะนั้นเช้านี้ดีใจที่เพื่อนมีโอกาสมาแล้วก็มีความสุขมากที่เพื่อนมาเราไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกไหมเพราะโควิดกำลังระบาดแต่ว่าสำหรับคนที่รู้จักพระเยซูคริสต์ถ้าเราไม่เจอกันในโลกนี้เราก็จะเจอกันในสวรรค์อาเมนไหมคะ อาจจะเจอกันที่นั่นถ้าเราไม่ได้เจอที่นี่นั่นคือเป็นสิ่งที่พิเศษฉะนั้นขอบคุณเพื่อนๆที่มีโอกาสมาและอยากให้เพื่อนได้รู้จักกับพระเจ้าองค์นี้แล้วก็เหมือนกับละครที่เราจะดูต่อไปค่ะเป็นละครสองอาณาจักรก็คือมีผีกับพระเจ้ามีมืดกับสว่างมนุษย์ตกอยู่ใต้อำนาจของผีเราไม่อยากกินเหล้าเราก็ต้องกินเราไม่อยากเล่นหวยเราก็ต้องเล่นเราไม่อยากทะเลาะกันเราก็ต้องทะเลาะเราไม่อยากผิดผัวผิดเมียเราก็ต้องผิดผัวผิดเมียเราไม่ต้องเป็นทาสสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่ามีสองอาณาจักรอาณาจักรผีอาณาจักรพระเจ้าเราจะได้ดูและเราจะเห็นการทรงสร้างของพระเจ้าพระเจ้าสร้างมนุษย์มาจากผงคลีหลังจากนั้นมนุษย์ทำผิดทำบาปมนุษย์ถูกไล่ออกจากสวนแล้วมนุษย์ก็ขยายออกไปทั่วโลกความเป็นมาของคริสต์มาสพระเจ้าอวยพรเพื่อนๆทุกคนค่ะ
พี่น้องยังอยู่ก่อนนะครับอย่าเพิ่งลงไปนะฮะ
เรียนศาสนาจารย์ สำรวยสิมศิริวัฒน์และศาสนาจารย์ กนิกาสิมศิริวัฒน์และพี่น้อง คริสเตียนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ที่รักทุกท่านครับ ในนามเพื่อนๆของ ศาสนาจารย์ กนิกาสิมศิริวัฒน์นะครับวันนี้เรารู้สึกมีความสุขและก็ยินดีนะครับที่ได้มาร่วม กิจกรรม ที่สำคัญในวันนี้ซึ่งเราได้รับทั้งความสุขและความเมตตาจาก องค์พระเยซูและก็ เพื่อนๆชาวคริสตจักรทุกท่าน ก็แป๋ว เพื่อนกันนะครับเป็นผู้มี จิตใจอันงดงามและก็ มีสามีที่ดีรักเพื่อนและก็ดูแลเพื่อนมาตลอด วันนี้อยากจะให้เพื่อนๆที่เป็นหนองพอกวิทยารุ่นหนึ่งสมัยเรียนมัธยมมศ.1 ถึงมศ.3 ที่หนองพอก วิทยาด้วยกันนะครับได้มาชมบรรยากาศ ของความสุขในวันนี้ก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ ร่วมงานในวันนี้ด้วยครับสวัสดีครับ
ครับขออนุญาตท่านจัดแถวนิดนึงนะเดี๋ยวให้ถ่ายภาพเรียนเชิญท่านอาจารย์ตรงกลางทั้งสองท่านนะครับท่านอาจารย์สำรวยท่านอาจารย์กนิกาอยู่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวพี่น้องท่านอาจารย์ที่เหลือนะครับอยู่ข้างหน้าก็ได้ครับทำเป็นสองแถวนั่งข้างหน้าก็ได้นะครับครับขออนุญาตครับเชิญครับ สองแถวก็ได้ครับคนหนึ่งคุกเข่าคนหนึ่งนั่งก็ได้นะครับ นั่งย่อๆก็ได้ครับผม อาเชิญครับอาจจะได้เป็นภาพสวยงามภาพหมู่ที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเสียงนกหวีดนะฮะให้สัญญาณทานอาหารนะฮะให้ท่านเตรียมพร้อมตอนนี้ให้ทีมงานแม่ครัวนะครับผู้ที่ดูแลซุ้มอาหารแต่ละซุ้มได้ลงไปก่อนและแขกทยอยไปได้เลยนะครับเพื่อเราจะได้เตรียมพร้อมในเรื่องการรับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่ต์เชิญพี่น้องนะครับที่จากเมืองบุรีรัมย์ผ่านถุงถวายแล้วก็ลงไปนะฮะก่อนลงไป ผ่านถุงถวายทุกท่านนะครับจะมีถุงถวายอยู่ด้านหน้าประตูเข้าออกทั้งสองด้านนะครับท่านใดที่จะมีส่วนในการถวายทรัพย์ก็ยินดีนะครับคริสตจักรยินดีนะครับ ครับพระเจ้าอวยพรครับ
เข้าห้องน้ำ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับปรบมือให้กับทีมงานท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับพระเจ้าอวยพรนะครับทุกท่านขอเรียนเชิญพี่โต้หาเลยนะครับขอบคุณ